ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือแห่งปัญญาเล่มที่2กันเองนะครับในตอนที่15สติปัญญาอันล้ำลึกที่ฝังอยู่ในร่างกายของมนุษย์นั่นเองนะครับในตอนนี้ครับพูดถึงเกี่ยวกับวิลเลียมเบรกนะครับผู้อาวุโสทั้ง4คนนะครับซึ่งมันมีอยู่รูปหนึ่งนะฮะเป็นผู้อาวุโสคือน่าจะเป็นรูปนี้นะฮะก็ เขาเป็นภาพวาดนะครับด้วยดินสอ และสีน้ำบนกระดาษนะครับโดยวิลเลียมเบรก กวีจิตรกรนะครับและช่างพิมพ์ชาวอังกฤษผลงานศิลปะชิ้นนี้ครับสร้างขึ้นราวๆคริสต์ศักราช 1803 นะครับถึงคริสต์ศักราช 1805 นะครับ2ปี และจัดแสดงอยู่ในหอศิลป์เท็กซ์ในลอนดอนตั้งแต่ปีค.ศ. 1949 นั่นเองนะครับผลงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นภาพนิมิตของฉากต่างๆจากหนังสือวิวรณ์บทที่4และบทที่5เองนะครับซึ่งเป็นฉากที่นั่งของพระที่นั่งของพระเจ้าที่ถูกเปิดเผยต่อ ศาสดาพยากรณ์จอห์นเซนต์จอห์นนะครับหรือผู้ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเซนต์จอห์นผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับภาพนี้เนี่ยขนานไปกับสมองของมนุษย์นะครับโดยตรงโดยสื่อถึงสมองในฐานะวิหารศักดิ์สิทธิ์ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่สมองเนี่ยเป็นที่นั่งของสติปัญญานะครับและความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดโดยที่ก้านสมองเนี่ยทำหน้าที่เป็นบัลลังก์แห่งจิตสำนึกความเชื่อมโยงนี้ครับเน้นย้ำถึงบทบาทของสมองในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำให้ศิลปะเชิงวิสัยทัศน์ของเบรสสอดคล้องกับสัญลักษณ์อันล้ำลึกของจิตใจในฐานะ ภาชนะสำหรับภูมิปัญญาสูงกว่านั่นเอง การปรากฏตัวของผู้อาวุโส 24 คนในภาพ The Four and Twist นะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับของวิลเลียมเนี่ย มีความเกี่ยวข้อง โดยตรงกับเส้นประสาทสมองทั้ง 24 เส้นของสมองในมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งจับคู่ การเป็นคู่เส้นประสาทของสมองที่แตกต่างกัน 12 คู่องค์ประกอบของภาพวาด มีความคล้ายคลึงกับโครงสร้าง ของสมองมากเลยทีเดียวนะครับซึ่ง จุดนี้ช่วยเสริม ความเชื่อมโยงนี้ครับกับการจัดวางตำแหน่งที่เผยให้เห็นว่าการพัฒนาถึงบัลลังก์อันศักดิ์สิทธิ์ของงานในศิลปะสอดคล้องกับบทบาทสมองในฐานะศูนย์กลางแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ความสัมพันธ์นี้ครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่เป็นการสะท้อนแนวคิดที่ว่ามนุษย์ในฐานะจุลภาคของจักรวาลเป็นตัวแทนของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์โดยสมองเนี่ยทำหน้าที่เป็นที่นั่ง สติปัญญาของจักรวาลนั่นเอง ต่อไปครับเป็นผลงานศิลปะเชิงสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ท่านเดิมครับปรมาจารย์ด้านจิตรกรของเนเธอร์แลนด์นะครับชื่อแกลาสเดวิลนะครับในช่วงปลายทศวรรษที่ 15 และต้นทศวรรษที่ 16 ได้ถ่ายทอดแกนแท้ของความสัมพันธ์ในศาสนาและความงาม ตามธรรมชาติไว้บนผลงานของพวกเขานะครับผลงานของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในฝีมืออันประณีตและสีสันอันหลากหลายโดยภาพวาดของเดวิลเนี่ยจะมักพรรณนาถึงฉากต่างๆในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับด้วยนะครับด้วยความรู้สึกทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งความใส่ใจในรายละเอียดและภาพวาด ทิวทัศน์ อย่างชำนาญนะครับ ทำให้เขาเนี่ยโดดเด่นและมีอิทธิพลต่อการพัฒนาศิลปะในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับตอนต้นด้วยนะครับแล้วทิ้งมรดกอันยาวนานไว้กับจิตรกรยุโรปด้วยทีเดียวนะครับผลงานศิลปะคริสเตียนโบราณของเจอราร์ด เดวิลนะครับเรื่อง นี้ครับแสดงให้เห็นว่าพระเยซูเนี่ยเป็นก้านสมองอย่างน่าสนใจนะครับซึ่งสื่อถึงการทำงานพื้นฐานและก้อนเมฆรอบๆเนี่ยแสดงถึงซีกซ้ายและซีกขวาเองนะครับรูปนี้นะฮะรูปนี้นะครับเอาละทีนี้ตรงกลางเนี่ยมีรูปร่างที่เป็นตัวแทนของจิตใจที่สูงกว่าสื่อถึงจิตสำนึกที่ก้าวข้ามโลกแห่งวัตถุผลงานของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความ ลึกซึ้งเชิงอุปมานิทัศน์โดยผสมผสานสัญลักษณ์ทางศาสนาเข้ากับการสำรวจทางปัญญาเอง ในงานศิลปะคริสเตียนอันล้ำลึกเนี่ยของเจอราร์ด เดวิดเนี่ย สัญลักษณ์ที่ซับซ้อนผสมผสานกับอุปมานิทัศน์ทางจิตวิญญาณ ชวนให้ใครเข้าให้ควรถึงการรับรู้และจิตสำนึกของมนุษย์ ภายใน ผลงานชิ้นเอกเหล่านี้ครับร่างที่ยืนบนก้อนเมฆด้านซ้ายเป็นตัวแทนของสมองซีกซ้ายซึ่งแสดงภาพโดยกางมือทั้งสองข้างออกการแสดงออกนี้เน้นย้ำถึงความสามารถในการวิเคราะห์ของสมองซีกซ้ายโดยทำหน้าที่ ผ่าและประมวลผลโลกด้วยการแยกองค์ประกอบต่างๆออกมาเป็นส่วนๆที่จัดการได้ช่วยให้ใช้ เหตุผลเชิงตรรกะและแนวคิดเชิงกลยุทธ์ได้ง่ายขึ้นนะครับในทางกลับกันครับรูปร่างที่ซ่อนตัวอยู่ในก้อนเมฆด้านขวาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของซีกซ้ายภาพนี้ทั้งมือทั้งสองข้างแตะกันนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานแบบองค์รวมของซีกขวา ของสมองซีกขวาเองนะครับสมองซีกขวาเนี่ยจะมองเห็นโลกที่เชื่อมโยงกันและเป็นหนึ่งเดียวกันโดยโอบรับสัญชาตญาณความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจแบบควบคุมเกี่ยวกับระบบที่ซับซ้อนซีกขวาเนี่ยจะโดดเด่นในการสังเคราะห์ข้อมูลและการจดจำรูปแบบและการผสมผสานรูปแบบที่หลากหลายให้กับเป็นหนึ่งเดียวให้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับในงานศิลปะของเจอราร์ด เดวิดเนี่ยครับจึงเป็นการสำรวจเชิง ลึกถึงสัญลักษณ์ทางศาสนาและทำงาน ที่ซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ ผ่านการจัดองค์ประกอบที่พิถีพิถันและสัญลักษณ์ที่รอบครอบของเดวิดเนี่ยท้าทายผู้ชมให้ไต่ตองถึงแง่มุมคู่ขนาน และความรู้ความเข้าใจ การวิเคราะห์และองค์รวมและบทบาททั้งสองอย่าง ในการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณเอง สุดยอดนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะครับ จริงๆลึกซึ้งมากนะครับ ผมบอกเลยว่าผมแบบ เข้าใจเลยว่าทำไมงานศิลปะในสมัยก่อนเนี่ยโดดเด่นขนาดนี้นะครับเอาละต่อไปเป็นสัญลักษณ์ของลิ้นในอียิปต์นะครับ นี่จะเป็นรูปนี้นะครับ สัญลักษณ์ในอียิปต์ครับ ในตำนานของอียิปต์โบราณเนี่ยอนูบินมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงกับลิ้นและหน้าที่การสื่อสารอนูบินเนี่ยมักปรากฏอยู่ในรูปแบบของสุนัข โดยเป็นตัวแทนของปาก ส่วนสุนัขเนี่ยเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของการส่งเสียงผ่านเสียงเห่าเป็นเอกลักษณ์ ความสัมพันธ์นี้เน้นย้ำถึงการแสดงลิ้นของอนูบิน ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำหน้าที่เปล่งคำพูด ซึ่งมีความถี่การสั่นสะเทือน ซึ่งจะเป็นต่อการพูดและการสื่อสารของมนุษย์ในโลกนะครับ ดังนั้นครับอนูบินเนี่ยจึงสวมเสื้อคลุมศักดิ์สิทธิ์ในฐานะเทพเจ้า แห่งการพูดและการสื่อสารในวิหารของอียิปต์ สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยขยายออกไปไกลเกินกว่าแค่การเปล่งเสียงเท่านั้น แต่ยังควบคุมไปถึงแนวคิดที่กว้างขึ้นของการถ่ายทอด ความคิดความตั้งใจและความรู้ผ่านภาษา ในความเชื่อของชาวอียิปต์บทบาทของลิ้นในการแสดงออกทางวาจา เชื่อมโยงโดยตรงกับความสามารถในการแสดงความคิด และอารมณ์จึงช่วยอำนวยความสะดวกในการโต้ตอบ และทำความเข้าใจระหว่างบุคคลในโลกกายภาพนั่นเอง การเคารพบูชาอนูบินในฐานะเทพเจ้าผู้ควบคุมการพูดเน้นย้ำถึงการความชื่นชมอย่างลึกซึ้งของชาวอียิปต์โบราณ ที่มีต่อภาษาในฐานะเครื่องมือพื้นฐานในการเชื่อมโยงระหว่างบุคคล การแสดงออกทางวัฒนธรรมและการสื่อสารทางจิตวิญญาณ ผ่านความเกี่ยวข้องกับลิ้นและบทบาทสำคัญในการเปล่งเสียงอนูบินเนี่ยเป็นตัวแทนของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงคำพูด และความสามารถในการกำเนิด และกำหนดความสัมพันธ์และความเข้าใจของมนุษย์นั่นเอง ต่อไปครับเป็น Pillar DJ อียิปต์นะครับหรือเสา DJ ของอียิปต์นั่นเอง ซึ่งมักถูกพรรณนาเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความมั่นคงและการรองรับ มีความหมายลึกซึ้งในสัญลักษณ์อียิปต์โบราณนะครับเสานี้เนี่ยแสดงถึงกระดูกสันหลังของมนุษย์นะครับซึ่งเป็นความเป็นจริงทางสรีรวิทยา ถือเป็นส่วนขยายและส่วนประกอบของสมองนะครับตรงกันข้ามกับความเข้าใจทั่วไปครับ สมองและกระดูกสันหลังเนี่ยเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนโดยไม่มีการแยกจากกันอย่างชัดเจน โดยพื้นฐานแล้วครับทั้งสอง เป็นหน่วยเดียวกันนะครับ กระดูกสันหลังเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวแทนของระบบประสาททำหน้าที่เป็นศูนย์กลางที่เส้นประสาทอันซับซ้อนนับไม่ถ้วนมาบรรจบกัน เพื่อส่งสัญญาณไปและ ไปมาจากสมอง เครือข่ายอันซับซ้อนนี้ช่วยให้การสื่อสารที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกายเนี่ยเป็นไปอย่างสอดประสานกันนะครับ ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ของเสาเดวิสนะครับ ที่เป็นตัวแทนของความยืดหยุ่น ความต่อเนื่องและการสนับสนุนพื้นฐานที่จำเป็นต่อชีวิตและ มีความมีชีวิตชีวาในวัฒนธรรมของอียิปต์โบราณนะครับ ระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการกำหนดประสบการณ์ของมนุษย์ โดยทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างจิตสำนึกของเรากับโลกแห่งวัตถุ การรับรู้เรารับรู้ครับ แล้วก็ประมวลผลและโต้ตอบกับสภาพแวดล้อมผ่านการทำงานที่ซับซ้อนของระบบประสาทส่วนกลางและสมอง ในความเป็นจริงครับ เราไม่ได้เผชิญกับโลกภายนอกโดยตรงครับ แต่เราเนี่ยสัมผัสกับ การจำลองที่ซับซ้อนซึ่งสร้างขึ้นโดยระบบประสาทของเรา ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับแนวคิดนี้มากครับ โดยมองว่าระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยเป็นนกลไกทางไฟฟ้าที่สร้างการรับรู้ของเราเกี่ยวกับการดำรงอยู่ทางกายภาพ พวกเขาเนี่ยตระหนักว่าประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสของเราเนี่ยซึ่งได้แก่สิ่งที่เราเห็นได้ยินสัมผัสลิ้มรส และได้กลิ่นล้วนได้รับการประมวลผลโดยสมอง ซึ่งจะสร้างการแสดงภาพภายในของโลกที่อยู่รอบตัวเรา นั่นหมายความว่าประสบการณ์ของเรากับความเป็นจริงนั้นไม่ใช่ปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับสภาพแวดล้อมภายนอก แต่เป็นการตีความที่ผ่านการกรองและสร้างขึ้นภายในจิตใจของเราเองนะครับนี้เดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังนะครับ ความเข้าใจนี้ท้าทายกับแนวคิดทั่วไปนะครับ แล้วก็ที่ว่าเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับโลกกายภาพโดยตรง แต่ในทางกลับกันเนี่ยแนวคิดนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้อย่างแท้จริงคือการทำงานที่ซับซ้อนของร่างกายและจิตใจของเราเอง การรับรู้ความเป็นจริงของเราเองนั้นได้รับอิทธิพลมากมากเลยอย่างมากเลยจากกระบวนการภายในของระบบประสาท ซึ่งเน้นย้ำถึงแนวคิดที่ว่าประสบการณ์ชีวิตของเราเกี่ยวข้องกับ วิธีที่สมองตีความสัญญาณมากกว่าโลกภายนอกนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ครับผมจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือสิ่งที่เรารู้สึกเราคิด ถ้าเรา เน้นย้ำกับความรู้สึกแบบนั้นกับความคิดนั้น มันจะมีผล ให้ดึงดูดสิ่งที่อยู่ภายนอกเข้าหาเราได้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง ยิ่งเราเพิ่มพลังความรู้สึกมากเท่าไหร่นะครับ ความคิดเนี่ยจะไปกระตุ้นความรู้สึก พลังข้างในเนี่ยจะออกมานะครับ ประมาณนี้ครับท่านฟัง สัญลักษณ์โลงศพของอียิปต์นะครับ หรือ แขนไขว้บนโลงศพของอียิปต์ของชาวอียิปต์นั่นเองนะครับรูปนี้เลยครับท่านฟังนี่รูปนี้นะครับ แขวนไขว้บนโลงศพของชาวอียิปต์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการทำงานที่ซับซ้อนและประณีตของลานสายตาและการประมวลผลของระบบประสาทในสมอง การไขว้แขนขวาทับกับแขนซ้ายเนี่ยแสดง สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงทางกายภาพวิภาคนะครับและสรีรวิทยาที่ตาขวา ตาซ้ายและลานสายตาได้รับการประมวลผลโดยซีกขวา เป็นสมองของสมองเนี่ยเป็นหลักในขณะที่ตาขวาและลาน สายตาเนี่ยจะได้รับการจัดการโดยซีกซ้ายก็คือไขว้กันนะครับสัญลักษณ์ที่จงใจนี้แสดงถึงกระบวนการที่ระบบประสาทที่น่าทึ่งเกี่ยวข้องกับการรับรู้ทางสายตานะครับการรับรู้ทางสายตาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนมากครับโดยใช้คลื่นแสงจะเข้าสู่ดวงตาก่อนแปลเป็นสัญญาณไฟฟ้าแล้วส่งต่อไปยังสมองจากนั้นเนี่ยสมองก็จะแปลสัญญาณเหล่านั้นเนี่ยเป็นภาพที่สอดคล้อง กันนะครับไขว้แขวนกันบนโลงศพสะท้อนถึงกระบวนการที่ซับซ้อนนี้ได้อย่างมีศิลปะโดยเน้นย้ำถึงบทบาทของสมองในการแปลงแสงเป็นข้อมูลภาพที่มีความหมายยิ่งไปกว่านั้นคือการแสดงสัญลักษณ์นี้เนี่ยไม่ใช่แค่การ อ้างอิงทางกายวิภาคเท่านั้นครับแต่เน้นย้ำถึงความซับซ้อนและความแม่นยำของความสามารถของสมองในการตีความและบูรณาการสิ่งเร้าทางสายตานั่นเอง ความสามารถของสมองในการประมวลผลและการบูรณาการข้อมูล จากภาพจากดวงตาแต่ละข้างอย่างราบรื่นแม้จะมี เส้นทางประสาทที่ข้ามไปมา แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของโครงสร้างประสาทของเรานะครับชาวอียิปต์โบราณซึ่งรู้จักกันดีว่ามีความเข้าใจและชื่นชมสัญลักษณ์อย่างลึกซึ้งอาจจะใช้ภาพเหล่านี้เพื่อสะท้อนถึงความตระหนักรู้ถึงปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างร่างกายและกระบวนการที่มองไม่เห็นซึ่งหล่อเลี้ยงชีวิตและการรับรู้ดังนั้นครับการไขว้แขวนเนี่ยจึงไม่เพียงแต่หมายถึงท่าพักผ่อนหรือท่าป้องกันเมื่อเสียชีวิตเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเข้าใจขั้นสูงเกี่ยวกับ ร่างกายและจิตใจของมนุษย์อีกด้วยนะครับท่าทางเชิงสัญลักษณ์นี้เตือนให้เราเห็นตระหนักถึงความสามารถอันน่าทึ่งของสมองและบทบาทสำคัญในการตีความโลกที่อยู่รอบตัวเราครับท่าทางดังกล่าวเนี่ยสะท้อนถึงความเคารพอย่างลึกซึ้งต่อกระบวนการที่ซ่อนอยู่ซึ่งทำให้เราสามารถมองเห็นได้โดยเน้นย้ำว่าประสบการณ์ทางสายตาทุกครั้งล้วนเกิดจากกิจกรรมของระบบประสาทที่พิถีพิถันและ ประสานงานกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับการไขว้แขวนบนโลงศพ โบราณเหล่านี้เนี่ยเป็นการยกย่องความซับซ้อนอันน่าทึ่งของการรับรู้ของมนุษย์และสติปัญญาอันล้ำลึกที่ฝังอยู่ในร่างกายของมนุษย์ทุกท่านนั่นเอง ดังนั้นครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ในประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราจะจินตนาการได้นะครับ การพิสูจน์ดังกล่าวเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้การฝึกสมาธิและการนั่งทำจักระนะครับ หรือการทำยังไงให้เราอยู่ในโลกของความมืดเลยการหลับตาเองนะครับ ทีนี้ครับเราจะเชื่อมโยงระหว่างสมองสติความคิดความรู้สึก ถ้าหากท่านฟังทุกท่านเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งได้ ท่านฟังจะเข้าใจเลยว่า จักรวาลจริงๆเนี่ย คืออะไรนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีนี้เป็นปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 1 เดือน 1 ปีคริสตศักราช 2025 นะครับ น่า จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านฟังทุกท่านที่คอยอยู่และ support ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น สิ่งที่สัมผัสได้ไม่ได้ทุกความเชื่อทุกศาสนานะครับ สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมและผ่านออกไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงทุกคลื่นความถี่ทุกมิตินะครับจักรวาลและกาแล็กซี่ สิ่งมีชีวิตนอกโลกและในโลกด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับความมั่นคงมั่งคั่งที่มอบให้กับผม ขอบคุณไปถึงพลังงานที่เรียกเงินที่ไหลเวียนในตัวผมอยู่ตลอดเวลาและสุขภาพที่แสนดี จิตใต้สำนึกของผม จิตสำนึกของผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ